นี่อ๋องก็จะมารีวิวเข็มขัดหลุยส์วิตตองลาย damier นะครับ กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ สีส้ม แล้วเราก็ดึงลิ้นชักออกมา ป๊าบ ป๊าบ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วข้างในก็จะมีถุง เป็นถุงผ้านะครับ แท็ก แท็ก มีแท็ก อันนี้ผมอยู่ต่างประเทศ อันนี้เปิดถุงผ้าออกมา ถุงผ้าก็จะสกรีนคำว่าหลุยส์วิตตอง ก็จะเป็นเข็มขัด เส้นนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้เป็นเบอร์เก้าสิบ หลุยส์วิตตองเบอร์เก้าสิบ แล้วหลุยส์วิตตอง made in France นะครับ แล้วก็รอยเย็บเขาก็จะเป็น handmade นะครับ เป็นเย็บทีที สังเกตที่รอยเย็บ ด้านใน อันนี้คือรอยเย็บด้านใน และนี่คือรอยเย็บด้านนอก ก็จะเป็นสีเดียวกับเข็มขัด เป็นลาย damier ครับ ลายตาราง เห็นปะ ก็จะสีเดียวกับเข็มขัด ขาปั๊มด้านใน ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มือหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหัว อันนี้ผมพ่นสเปรย์กันน้ำไปทุกชิ้นอ่ะ ของหลุยอ่ะ อันนี้ก็จะมีสกรีนคำว่าหลุยส์วิตตองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดู เวลาเราใส่เนี่ย ก็คือมันจะมีช่องให้เราเสียบตามรูเนี่ยครับ เขาก็จะมีตัวแป๊กให้เราอันนี้ก็จะเป็นเบอร์เก้าสิบนะครับ เป็นหลุยส์วิตตองลาย damier เบอร์เก้าสิบ เห็นกันไหมอ่ะ เวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือด้านหลัง ก็จะเฟี้ยวอ่ะ มีความโดดเด่น เป็น iconic สีกับลายนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้อ๋องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม